สวัสดียามเช้าจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ ตอนนี้เริ่มสว่างแล้วเห็นไหมคะ นั่งรถเมล์มาอีกสองป้าย ก็จะว่างๆเลยค่ะ สบายเลยค่ะ โอ้ย ว่างมากเลยค่ะ ลงแล้วค่ะป้ายหน้า Kiitos ลงก็ต้องขอบคุณเขาหน่อยค่ะ เป็นเพื่อเป็นมารยาทที่ดี ลงแล้วก็ต้องขอบคุณเขาค่ะ เพื่อเป็นมารยาทที่ดี อากาศดีค่ะ สดชื่นชอบอากาศแบบเนี้ย เข้าไปทำงานกันค่ะ ฟ้าสวย